วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนายหน้าสิกรุงโบกเกอร์กันค่ะหากคุณมีบัตรนายหน้าอยู่ในมือการเป็นนายหน้าของสิกรุงบกเกอร์ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะนายหน้าสิกรุงโบกเกอร์นะคะเขาก็จะทำการตลาดแบบ Face to Face และ Digital face to Face ซึ่งนายหน้าของเราเนี่ยสามารถ ที่จะขายผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์ประกันอัคคีภัยประกรันขนส่งหรือประกันสุขภาพและก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในหน้าจะต้องเป็นผู้ที่ประสานงานระหว่างลูกค้าเรื่องของเอกสารและนํากลับมาแจ้งงานกับเจ้าหน้าที่สีกรุงค่ะช่องทางการแจ้งงานนะคะสามารถแจ้งงานได้ที่ line at สีกรุงบล o กเกอร์ตลอด24ชั่วโมงและแจ้งงานผ่านเจ้าหน้าที่สาขาในเวลาทําการเท่านั้นนะคะ นอกจากงานขายแล้วนะคะในหน้าของสีกรุงยังสามารถที่จะขยายสายงานได้ค่ะซึ่งการขยายสายงานนี้นะคะจะทําให้ในหน้าเนี่ยได้รับในส่วนของค่าแนะนําและค่าสายงานเพิ่มขึ้นทั้งนี้ยังสามารถนําในส่วนของยอดขายส่วนตัวและยอดขายสายงาน นำมานับรวมกันเพื่อปรับระดับและที่มากไปกว่านั้นค่ะหากวันหนึ่งที่คุณไม่อยู่แล้วคุณสามารถโอนสิทธิ์นี้ให้กับทายาทตามกฎหมายของคุณได้อีกด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะสิกรุงโบกเกอร์ยังมีคอสอบรมต่างๆมากมายสําหรับสมาชิกในหน้าทุกท่านทั้งคอสที่เป็นคอสบังคับพื้นฐานของคอปพอไม่ว่าจะเป็นคอสอบรมขอรับบัตรและคอสต่ออายุใบอนุญาตในหน้านอกเหนือจากคอสที่กล่าวมาแล้วเรายังมีคอสอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ต่างๆอีกมากมายเช่นคอ คอสสเตปคอสเน็กสเตปคอส non motor คอสผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตที่สําคัญสีกรุงบอกเกอร์มีเปิดคอสต,ติวสอบเพื่อสอนในเรื่องของกฎหมายเบื้องต้นประกันภยัยจรรยาบานันความรู้เกี่ยวกับประกันภยัยเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้สมาชิกก่อนลงสอบสนามจริงด้วยนะคะการจัดอบรมของเรานั้นครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วทุกภูม,มิภาคในประเทศไทยเลยละคะ่ะแต่ถ้าคุณไม่มีบัตรในหน้านะคะคุณก็ยังสามารถสมัครสมาชิกกับทางสีกรุงบอกเกอร์ เพื่อรับส่วนลดในการซื้อประกันภัยของตัวเองคู่สมรสหรือบุคคลที่มีนามสกุลเดียวกันเท่านั้นนะคะแต่ส่วนลดนี้จะไม่นับรวมเป็นไรายได้จากการขายนะคะวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับการเป็นนายหน้าสีกรุงโบเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับเราสามารถติดต่อสอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ